สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัดกิจ ปิ่นโตวันที่ 3 นะคะ ที่เราจะเล่นสุดกิจเพื่อรับสมบัติลด5นะคะ วันนี้ทองมี 45,110 ทองนะคะ มี แต้มสะสมเดิม 18 แต้มนะคะ ดูกล่องทั้งหมดนะคะ จากเมื่อวานวันนี้เราจะมากดกล่องที่เหลือต่อนะคะ เราจะเริ่มกดเลยอ๋อลืมบอกของพิเศษของวันนี้นะคะ เป็นคัมภีร์ม่วงเวล8นะคะ เอ้ยคัมภีร์เวล8สุ่มสีว่าจะได้สีอะไร นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรากดกล่องที่น้อยที่สุดก่อน เราต้องเช็คแต้มด้วยนะคะว่ากล่องมันจะวนไหม เพราะว่าถ้าไม่วนก็คือมันก็รีให้เรา นะคะ เอาอุกไปก่อนวันนี้ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีดวงได้คัมภีร์เวล8หรือเปล่าเนาะ ดวงไม่ดีมาหลายวันแล้ว แต่พอดีว่าเรา มันไม่ใช่ของที่เราจะต้องกด เพื่อที่จะเอาแบบ เอาให้ได้อะค่ะ ก็เลยไม่ทุ่มทองไปในช่วงนั้น นะคะ แต่ถ้าบางของบางอย่างก็ถ้ามันคุ้มเราก็ต้องกดทุ่มทองไป นะคะ รีแต้มให้เราไหมนะ18ขึ้น19เราก็รอดูว่ามันจะรีกล่องให้เราไหมวันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เขาว่าขุนมัน อาจจะ ต้องดูว่ามันจะวนหรือเปล่า ถ้ามันเริ่มวนแต่แสดงว่าเราอาจจะต้องเล่นกล่อง50นะคะ ถ้ามันยังไม่วนก็ปล่อยกล่อง50ไปก่อน <laughs> เราพยายามเล่นให้เซฟทองที่สุดก่อน ว่า20แต้มแล้ว โอ้โห มีแต่กล่อง50ล่ะ นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราจะกดเอากล่องนี้นะคะ เอาอุกกาบาต ถ้าทำได้เราก็อยากให้มันรีกล่องให้เราหน่อยนะคะ เราจะได้ ไม่หนักมาก ลินไม่แน่ใจว่ามันจะรีเลยไหมนะ ก็ลุ้นว่ามันจะรีในช่วงแถวๆนี้แหละ แต่ว่ามันจะตอนไหนเท่านั้นเอง เหมือนมันต้องกดให้ครบสายอะค่ะ กำลังพยายามจับทางสายของขุนอยู่ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าเกิด รู้สายของมันเดี๋ยวลินจะ ทำเป็นข้อมูลบอกอีกทีนึง นะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่เล่นทดลองไปเรื่อยๆ นะคะ กดจน 34 ทองแล้ว คัมภีร์เวล 8 ก็ไม่มา อยากได้คัมภีร์เวล 8 จังเลย นะคะ เราก็ดูทอง 2,000 กว่าทองละ เอาอีก ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นอยู่ นะคะ ขึ้นแต้มอยู่นะคะ 48 ทองแล้ว สงสัย จะรีทองวันพรุ่งนี้ นะคะ อ้าว รีกล่องแล้ว ในที่สุดก็รีกล่องให้เราแล้ว เห็นไหมคะ 21 นะ เราก็จะได้ 22 แต้ม 23 แต้ม 24 แต้ม 25 แต้ม และ 26 แต้มในวันนี้ กดไปก่อนเลย ขออีกนิดนึง อีกนิดนึง วันนี้สำคัญนะคะ รีทองให้เราแล้วด้วย เอ้ย รีกล่องให้เราแล้ว โอเค ถือว่า ก้าวกระโดด เห็นไหมคะ กิจมันจะมีจังหวะของมัน โอเค 27 แต้ม เราจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้ทองไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกัน 54 ทอง เราจะพอแค่นี้นะคะ จากตอนแรกเนาะ 45,000 กว่าทอง เหลือ 41,000 กว่าทองนะคะ ก็ ถือว่าอะไรล่ะ วันแรก ตอนแรกใช่ไหม เดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขคิดให้ 4 5 1 1 0 ลบ 41600 เท่ากับใช้ไป 3,510 ทองนะคะ วันนี้ 3,510 ทอง แต้มจาก 18 แต้มขึ้นเป็น 27 ก็ทั้งหมด 11 แต้มนะคะ เอาแหละ วันที่ 3 ขึ้นถึง 27 แต้ม โอเคค่ะ ก็ยังไงวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ วันพรุ่งนี้เราจะมาดูกันใหม่ว่าเราจะเอาแต้มต่อไปถึงกล่อง ถึงได้ครึ่งทางของกล่องที่ 4 ไหมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกวนปิงนะคะ ที่ให้การสนับสนุนให้ลินเข้ามาเล่นกิจเพื่ออัดคลิปเป็นให้ทุกคนดู ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ